สระที่สุดศัพท์มีหกคืออะอาอิอีอุอูในปุงลิงมีการันห้าคือ อะอิอีอุอูในอิตถีลิงมีการันห้าคืออาอิอีอุอูในนปุงสกลิงมีการันสามคืออะอิอุ การันเป็นประโยชน์ในการแจกนามศัพท์ด้วยวิภัตติเพราะการแจกนามศัพท์ด้วยวิภัตติจะต้อง แจกไปตามลิงและการันของศัพท์นั้นๆ อายตนิบาตคือคำแปลประจำหมวดวิภัตติทั้งเจ็ดดังนี้ อันว่า อันว่าทั้งหลาย ซึ่งสู่ยังสิ้นตลอดกะเฉพาะ ซึ่งทั้งหลายสู่ทั้งหลายยังทั้งหลายสิ้นทั้งหลายตลอดทั้งหลายกะทั้งหลายเฉพาะทั้งหลายตติยาวิภัตติด้วยโดยอันตามเพราะมีด้วยทั้ง ด้วยทั้งหลายโดยทั้งหลายอันทั้งหลายตามทั้งหลายเพราะทั้งหลายมีทั้งหลายด้วยทั้งหลาย ด้วยทั้งทั้งหลาย จตุถีวิภัตติแก่เพื่อต่อเดแก่ทั้งหลายเพื่อทั้งหลายต่อทั้งหลายเดทั้งหลายปัญจมีวิภัตติแต่จากกว่าเหตุแต่จากกว่าแต่ทั้งหลายจากทั้งหลายกว่าทั้งหลายเหตุทั้งหลายชถีวิภัตติ แห่งของเมื่อ แห่งทั้งหลายของทั้งหลายเมื่อทั้งหลาย สัตตมีวิภัตติในใกล้ที่ครั้นเมื่อในเพราะเหนือบนนะ ในทั้งหลายใกล้ทั้งหลายที่ทั้งหลายครั้นเมื่อทั้งหลายในเพราะทั้งหลายเหนือ ทั้งหลายบนทั้งหลายณทั้งหลายอาลปนะ แน่ดูก่อนข้าแต่แน่ทั้งหลายดูก่อนทั้งหลายข้าแต่ทั้งหลาย อาการันในปุงลิงแจกอย่างปุริสะบุรุษดังนี้ ปุริโสปุริสาปุริสังปุริเสปุริเสนะปุริเสหิปุริเสปิปุริสัสสะปุริสายะปุริสัทถังปุริสานังปุริสัมมาปุริสัมหาปุริสาปุริเสหิปุริเสปิปุริสัสสะปุริสมิงปุริสัมหิปุริเสปุริเสสุปุริสะปุริสา โอเคหมดแล้ว
อ้าว ไม่ จะจัด ขอความสุขความเจริญในธรรมแก่ผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ